สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พี่ NamsaiSKY จะมาสอนการล้างมือ เจ็ด ขั้นตอนค่ะ มาค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็เอาฝ่ามือถูฝ่ามือค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะ ก็จะเป็นการเอาหลังมือนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอาฝ่ามือจากด้านนี้นะคะ มาถู และซอกนิ้วถูซอกนิ้วด้วยค่ะ ทำทั้งหมดสองข้างเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็จะเป็น จะเป็นฝ่ามือถูฝ่ามือค่ะ ก็คือฝ่ามือฝ่ามือนะคะ ถูฝ่ามือ ซอกนิ้วถูซอกนิ้ว ขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็จะเป็นกำมือข้างหนึ่งค่ะ และอีกมือหนึ่งก็คือ หุ้มข้ออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถูนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ ก็จะเป็นเอามือข้างหนึ่งมาฝ่ามือนะคะ และอีกข้างหนึ่งก็จะเอาแบบทำเป็นท่าแบบว่าเหมือนแบบจะโรยผงงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาแล้วก็มาถูนะคะ ห้า ทำทั้งสองข้างเลยค่ะ หกนะคะ ก็เอาทำมืออย่างนี้ค่ะ แล้วนิ้วโป้งนะคะ แล้วเอามือมากำ แล้วก็ถู ขั้นตอนที่เจ็ดนะคะ ก็คือเอาข้อมือค่ะ มาถูมือมาถูข้อมืออย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จการล้างมือเจ็ดขั้นตอนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ